เมื่อมองพื้นดินสู่พื้นฟ้าโลกจะสิ้นชีวาหรือชาไหนสิ่งแวดล้อมถูกกระหน่ำถูกทำลายธรรมชาติเสียหายพินาศพรัน
ปัญหาสำคัญในลุ่มน้ำลำภาชีได้แก่ปัญหาด้านการขาดแคลนน้ำ ปัญหาด้านน้ำท่วม ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม และปัญหาด้านการจัดการทรัพยากรน้ำ สำหรับปัญหาด้านการขาดแคลนน้ำจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เราจะขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร สำหรับปัญหาด้านน้ำท่วมนั้นจะเป็นปัญหารอยต่อของอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตพื้นที่ของตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึง เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่เปลี่ยนพื้นที่ลาดเอียงเป็นพื้นที่ค่อนข้างราบ และจะเกิดในช่วงที่มีฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ต้นน้ำ ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนั้นจะเห็นได้ว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้จำนวนมากเนื่องจากว่าการเพิ่มขึ้นของประชากรในพื้นที่ แล้วก็มีการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ลาดเอียงมาซึ่งไม่เหมาะสมทางด้านการเกษตรกรรม แต่เอามาใช้ประโยชน์ในด้านการปลูกพืช ปัญหาด้านการจัดการทรัพยากรน้ำในปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่ายังไม่มีกฎระเบียบข้อบังคับของการใช้น้ำ ทำให้ขาดเอกภาพแล้วก็การดูแลบำรุงรักษาเรื่องของการจัดการเรื่องน้ำเนี่ยอย่างเหมาะสม การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและทรัพยากรอื่นๆที่เกี่ยวข้องในลุ่มน้ำลำภาชีนั้นจะไม่เกิดผลสำเร็จ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งภาคราชการ ผู้มีส่วนได้ในพื้นที่ลุ่มน้ำได้แก่ประชาชน ภาคเกษตรกรรม ภาคอุตสาหกรรม ภาคผู้ประกอบการธุรกิจและผู้ทรงคุณวุฒิ
เออ น้ำนั่นหรือคือชีวิต น้ำประสิทธิ์ทุกอย่างให้สร้างสรรค์ ถ้าวันใดขาดน้ำลงไปพลัน มนุษย์เอ๋ยวันนั้น คือวัน ตาย สภาวะโลกร้อนสะท้อนชัด โลกวิบัติพึงสังเกตเหตุ ไฉน ป่าซึ่งเป็นต้นน้ำถูกทำลาย ธรรมชาติเปลี่ยนไป ไม่เหมือน เดิม
ในอดีตลุ่มน้ำลำภาชี ป่าไม้มีหนาแน่นทั้งสองฝั่ง ให้ร่มรื่นผืนป่าคอยยับยั้ง ป้องกันดินสองฝั่งพังทลาย ธรรมชาติดูแลแก้ปัญหา และนำพาความสมดุลทั้งหลาย สู่สรรพสัตว์และมนุษย์ได้กินใช้ แต่บัดนี้เป็นเช่นไรโปรดติดตาม ต้นน้ำแห่งขุนเขาตะนาวศรี สู่ลุ่มน้ำลำภาชีมิขาดสาย หล่อเลี้ยงสรรพสัตว์และป่าไม้ ให้มีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ ปัจจุบันสภาพป่าดังที่เห็น กลายเป็นทะเลทรายหลายพื้นที่ ป่าถูกโค่นถูกทำลายไม่ปราณี จึงเป็นเช่นชนี้พี่น้องเอ่ย ลุ่มน้ำลำภาชี เป็นลำน้ำสาขาจากแม่น้ำแม่กลอง มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาตะนาวศรี ไหลจากทิศใต้ตามพื้นที่หุบเขาสู่พื้นที่ต่ำทางทิศเหนือ ผ่านอำเภอบ้านคาอำเภอสวนผึ้งและอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ไหลมาบรรจบแม่น้ำแควน้อยที่บริเวณบ้านท่าเสด็จตำบลจระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีและไหลลงสู่แม่น้ำแม่กลอง ลุ่มน้ำลำภาชี มีสภาพท้องน้ำเป็นตะกอนทราย และปริมาณท่าน้ำส่วนใหญ่ในช่วงเดือนสิงหาคมถึงเดือนธันวาคม เนื่องจากเป็นช่วงที่เกิดมรสุม มีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน และมีปริมาณสูงสุดในเดือนตุลาคม ปริมาณที่ต่ำสุดในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นช่วงหน้าแล้ง ฝนหยุดตกหรือตกน้อยมาตั้งแต่เดือนมกราคม ช่วงหน้าน้ำหลากจะไหลรุนแรง มักเรียกกันว่า น้ำแตกลำ คือแรงจนสามารถทำให้เรือนชานบ้านช่องพังทลาย สัตว์เลี้ยง หมู หมา เป็ด ไก่ วัวควาย แม้แต่คนก็เคยถูกน้ำพัด ต้องเกาะต้นกอไผ่ไหลตามน้ำมาแล้วในอดีต
ลำภาชีเนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นลำน้ำที่ไม่เหมือนลำอื่น
ครับ
ไม่เหมือนแม่น้ำสายอื่นเพราะปกติแม่น้ำทั่วไปจะไหลจากเหนือไปใต้
ครับ
จะไหลจากที่ที่ที่สูงลงที่ต่ำแต่นี่โดยสภาพพื้นที่ของจังหวัดกาญเนี่ย
ครับ
มันสูงกว่าราชบุรีเพชรบุรี
ครับ
แต่ลำน้ำเส้นนี้มันไหลมาจากเพชรบุรีราชบุรีลงมาทางนี้ใช่ไหม เอ่อและอีกอย่างหนึ่ง มันไหลจาก จากใต้ขึ้นเหนือ ลำน้ำเส้นนี้ไหล ไหลมาจากใต้ขึ้นเหนือ เออ แล้วก็มามาลง มาลงละเอาลงแม่น้ำแควน้อยตรงนี้ ปกติลำน้ำเส้นนี้ถ้าถ้าเป็นหน้านี้เนี่ยฝนไม่ตกมันจะไม่ไม่ได้ไหลมา
ครับ
ก็มันมีเวลามีฝนมันจึงจะไหลมา ตรงนี้ถ้านี่มันคือน้ำตรงนี้มันคือ น้ำแควน้อยที่เอ่อขึ้นมา
อ๋อ
ถ้าเป็นลำภาชีจริงๆก็จะไม่ไม่ไม่ได้มีน้ำไหลมา
ไม่มีน้
มันจะมาเป็นช่วงๆเวลาฝนตกหรือเวลาฤดู ฤดูฝน มันจะไหลมา แต่เวลาไหลมาทิ้งไหลแรง
ำอ๋อ
ถ้าเวลามีน้ำทิ้งจะไหลแรง ชาวบ้านแถวนี้ก็จะกลัวกันเพราะว่า จะเรียกว่ามันเป็นลำน้ำวิปโยคสายหนึ่ง ก็ได้เพราะว่า เวลามันไหลมาทีมันไหลมากชาวบ้านจะเรียกว่าน้ำแตกลำน้ำแตกลำก็คือ
น้ำแตกล
เวลาไหลมาแล้วเนี่ยมันจะพัดเอาบ้านช่องผู้คนฝูงวัวควายอะไรมาจากข้างบนไหลมา
ำครับ
แล้วมันจะมาพุ่งออก พุ่งออกลำตรงเนี้ย พุ่งออกแม่น้ำแควน้อยก็จะชนแม่น้ำแควน้อยเนี่ยน้ำแควน้อยก็จะเอ่อขึ้นเขาเรียก น้ำลำมันตัด น้ำแควน้อยขาด มันจะพุ่งน้ำแควน้อยก็จะไปไม่ได้มันพุ่งแรง
อ๋อตัดอ๋อนึกภาพภาพออกนี่ดับนี่เลยนะ
พุ่งไปโน้น น้ำ น้ำแควน้อยก็จะเอ่อขึ้น ชาวบ้าน ตรงนี้ก็เรียกว่าน้ำลำมันตัดขาด ความแรงของมัน ตอนนั้นถ้าชาวบ้านอะไรก็เวลาน้ำลำแตกทีมก็จะดังอู้อู้อู้จนชาวบ้านเขาก็จะรู้แล้วก็
หมูเมื่อวัวเวินลอยกันนะ
หมูก็ลอยน้ำ
เอ็ม เด็กยัง เกาะกอไผ่มาที่ว่าไอ้พระ
เออ มันจับหมูก็ทันทีเลย
พระเทพ
ลอยมาตามน้ำน่ะ
พระเทพเอาเครื่องบินที่เครื่องบินมาตามตามกอไผ่ไปที่ว่าช่วยเด็กอ่ะ
เออเด็ก
ไอ้หน้าเด็กมาทางห้วยม่วงอ่ะ
มันเกาะก่อไฟ ยังไม่ตายวะมันเกาะก่อไฟ
ที่ว่าลงมา ไม่ตายหรอก <laughs> ก็ก่อนที่แรกมันเกาะกอไผ่มาแล้วก็ไปมาขอนไม้
แล้วแล้วหมูก็จะไปจับเอามาทำ
หมูเมอก็ลอยไปไม่รู้
หมูก็ลอยไปครับ
จับไม่ได้หรอกวัวควายก็ลอยกันบอกว่าไอ้ไหนที่เขาคล้องทันเขาก็คล้องคล้องไม่ทันก็ไม่ได้
จับไม่ได้
ตลิ่งที่ขาดต้นไม้เกาะเกี่ยวคลุมดินไว้ก็จะพังทลาย พื้นดินราษฎรที่มีติดกับลำคลอง ยังถูกน้ำพัดหายไปกับสายน้ำ คงเหลือไว้แต่เพียงเอกสารสิทธิ์ที่ทางราชการออกให้เท่านั้น เป็นเหตุให้ราษฎรที่มีที่ดินติดลำคลองหลายรายเป็นผู้สูญเสียแผ่นดิน
ทำไร่ทำอะไรกัน พื้นที่มันก็เลยจากป่าดงดิบก็เลย เป็นที่เตียน นะกลายเป็นที่เตียนที่อะไรจากอาจจะมีต้นไม้เยอะแยะนะสมัยก่อนเป็นต้นยางต้นอะไร
ต้นไม้เยอะ
สองฟากทางเนี่ยต้นไม้
เดี๋ยวนี้ไม่เห็น
เดี๋ยวนี้หมดแล้วเป็นเป็นเพียงที่เตียนเตียนที่ลงมา
เป็นปัญหาหนึ่งว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่น้ำมันถูกกัดเซาะพังทลาย
ก็คงจะนี่แหละคงจะเกี่ยวที่ที่
น้ำท่วมบ่าแรงอะไรพวกนี้นะ
อ่า สมัยก่อน ก็เลยน้ำมันลงลงไม่ทันก็เลยเกิดอาการเออขึ้น
ราษฎรต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำน่ารัก คนต้นน้ำมีความห่วงใยคนกลางน้ำและปลายน้ำคนต้นน้ำรักษาดูแลต้นน้ำให้สะอาดปราศจากขยะและสิ่งปฏิกูลต่างๆคนกลางน้ำทำฝายกั้นน้ำลักษณะเป็นฝายน้ำล้น เพื่อแบ่งปันให้กับคนปลายน้ำ ปัญหาคนต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำจึงไม่เกิด สิ่งที่ต้องรับชะตากรรมร่วมกันก็คือ ยามเมื่อเกิดมรสุมน้ำท่วมน้ำหลากหรือที่เรียกกันว่าน้ำแตกลำ ที่ทำให้เรือนชานบ้านช่องและผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย บางครอบครัวโชคร้ายเสียหายแม้กระทั่งแผ่นดิน ราษฎรของสองฝั่งลุ่มน้ำลำภาชีตลอดสาย ได้รับบทเรียนจากการเสียหายครั้งแล้วครั้งเล่า จึงมีการทบทวนที่ผ่านมาของเหตุ พบว่าการตัดต้นไม้ทำลายป่าเป็นต้นเหตุทำให้เกิดอุทกภัย
แล้วพื้นแผ่นดินไทยเนี่ยมันมันอุดมด้วย ป่า ต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็พวกสัตว์นานาชนิดนะครับ แต่มาปัจจุบันนี้รู้สึกว่า จะถูกทำลายไปเกือบจะสูญพันธุ์
อืม
หมดแล้วนะครับตอนนี้ สมัยก่อนต้นไม้ใหญ่ๆแบบพวกต้นผึ้ง ผึ้งมาอาศัยเกาะ ต้นหนึ่งเนี่ยเป็นร้อยร้อยลำร้อยร้อยลังเลยนะครับที่เขามาเกาะแล้วก็ทีนี้พวกกะเหรี่ยงเนี่ย
อืม
แบบพวก หมอผึ้งนี่นะครับไปตี ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย จะได้เยอะเลยครับน้ำผึ้งเนี่ย แล้วก็ทีนี้พวกน้ำผึ้งนี่ก็เป็นยาได้ นะครับ แล้ว ถ้าอีกด้านหนึ่งทางด้าน ต้นน้ำลำธาร ของธรรมชาตินะครับสมัยก่อนเนี่ย เราไปอยู่ตรงไหนเราขุดบ่อ น้ำซับก็อยู่ได้ตลอด เพราะว่ามันอุดมด้วยต้นไม้ใหญ่ๆพวกไม้ มันหลายหลากนะครับต้นไม้สมัยก่อนนะครับ ก็ เอาแบบ ไม่ต้องเอานานนะครับเอาช่วงสี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
สี่สิบปี
ครับผมสี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตอนนั้นยังอุดมมากพวกต้นไม้แต่มาระยะหลังๆนี่นะครับคือถูกทำลายเสียหมดแล้ว ครับ จริงๆแล้วแบบ ต้นน้ำเนี่ยมันจะมาจากพวกต้นไม้ใหญ่พวกรากไม้นะครับคือมันจะออกจากตามไม้รากไม้เนี่ยนะครับ ถ้าแบบว่าเราไปเที่ยวป่าสมัยก่อนไอ้เรื่องน้ำเราไม่ต้องพกไปหรอกครับ
อืม
มันจะมีแบบเถาวัลย์เนี่ย ถ้าเราหิวน้ำแล้วก็เราตัดเถาวัลย์เนี่ยมันจะมีน้ำออกมา ครับ น้ำออกมาแล้วก็กินได้ ครับผม แต่มาปัจจุบันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถูกทำลาย
อืม
แม้กระทั่งกล้วยไม้เนี่ย ราคาไม่เท่าไหร่นะครับ
อืม
จะขึ้นอยู่บนต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยขนาดต้นไม้เนี่ยสามอบสามอบของคนแก่ๆนี่นะครับอบเนี่ย สามอบเราเนี่ย เขาไปโค่นเพื่อเอากล้วยไม้นี่นะครับ เอาไปขายให้ในทุน
อืม อืม
ครับ ผมอยากจะให้ไอ้จุดตรงนี้นะครับคือถ้าเผยแพร่ออกไปได้เนี่ย ผมอยากจะให้ ทางประเทศทั้งประเทศนะครับ ก็คือประเทศไทยเราเนี่ยก็คือเรามีองค์ประมุขนี่แหละครับคือ เป็นพ่อหลวงของเราพ่อกับแม่แม่หลวงนะครับ คือผมว่าไอ้จุดตรงเนี้ยอยากจะให้คนไทย ด้วยกันทุกคนนะครับ หันหันกลับมารักษาสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติจุดตรงนี้ เพื่อลูกหลานเราจะได้เห็น ต่อไปในวันข้างหน้าครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยรักษาตั้งแต่บัดนี้สักวันหนึ่ง แผ่นดินเราเนี่ยก็คงจะล้นไปด้วยภูเขาครับ ก็เหมือนแบบที่ว่านั่นแหละภูเขาท่านร้องไห้ได้ทุกวันนี้ภูเขานี่ร้องไห้ฟังอะไรไม่ได้ยินแล้วนะครับ เพราะถูกพวกแมคโครทำลาย แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆก็เพราะตรงนี้ เกี่ยวกับไอ้ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจริงๆกับไอ้ ไอ้สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติเนี่ย จริงๆแล้วคือให้ อยากจะให้เขาทำเป็นหนังสือออกมาเลยครับทำเป็นหนังสือออกมาเลยว่า เพราะนายทุน จะไปทำที่ตรงไหนก็ขอให้เว้นไอ้ต้นน้ำลำธารเอาไว้ แล้วก็ขอให้ช่วยกันรักษา แบบภูเขา แบบป่าพวกนี้อะไรเนี่ย ถ้าได้เนี่ยผมคิดว่า ลูกหลานคงจะไม่ต้องรับโทษจาก ภัยธรรมชาติหรอกครับ ผมบอกตรงๆอยู่ทุกวันเนี่ยลูกหลานเนี่ยที่ต้องรับโทษทางภัยธรรมชาติอยู่แล้ว
ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า ถ้าเราไม่หยุดตัดไม้ทำลายป่า ปัญหาการขาดแคลนน้ำ ความแห้งแล้ง อาจจะมาเยือนเราอีกในไม่ช้า
ต้นน้ำนี่เป็นห่วงแน่นอนนะครับเพราะว่า อย่างชาวบ้านอยู่ตรงนี้นะครับ โครงการต่างๆที่เข้ามาตรงนี้นะอย่างเป็นลักษณะโรงงานเนี่ยชาวบ้านไม่ยอมแน่นอน
อืม
นะครับ เพราะว่า จะเห็นได้ว่าน้ำมันมันไหลไปทางไหนสิ่งต่างๆที่เสียก็ดีดีดีก็ดีนะมันจะลงไปตามน้ำใช่ไหมเพราะตรงเนี้ย
ลงไปตาม
รับไม่ได้อยู่แล้วชาวบ้านที่จะให้โรงงานมาตั้งอย่างนี้ไม่ยอมให้โรงงานมาตั้งอยู่แล้ว
ไม่ไม่ยอมให้โรงงานมาตั้ง อืม จริงๆถ้าโรงงานมาตั้งทางนี้ไม่ได้เสียไม่ได้เดือดร้อนแต่ข้างล่างเดือดร้อน
ไม่ได้เดือดร้อน ครับแต่ข้างล่างจะล่างจากโรงงานไปเดือดร้อนแน่นอน
อืม
นะครับ
อืม
แต่บางบางครั้งเขา อาจจะรู้หรือไม่รู้ก็แล้วแต่นะ
อืม
แต่ชัดๆเลยแหละอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยนะ